พาเที่ยวกรุงเทพวันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปย่านนางเลิ้งนั่นเอง ซึ่งชุมชนนางเลิ้งเป็นชุมชนเก่าแก่บนพื้นที่รูปสามเหลี่ยมในเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ซึ่งจุดเช็คอินที่ 1 เราจะพาไปวัดแคนางเลิ้ง ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่น่าไปเยือนอีกที่หนึ่งของย่านนางเลิ้ง พร้อมรำลึกถึงคุณมิตรชัยบัญชา โดยเฉพาะกับชาวชุมชนนางเลิ้งที่ได้สัมผัสในความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน จึงทำให้เกิดการร่วมใจกันในการเก็บอัฐิของท่านนั่นเอง และจุดเช็คอินที่ 2 นะครับ เราจะพาทุกคนไปนางเลิ้งอาร์ต จากวันแรกจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 100 ปี ที่นางเลิ้งอาร์ตเป็นผู้บุกเบิกศิลปะล็อกเก็ตหินแห่งแรกในประเทศไทย โดยเริ่มในรัชกาลที่ 5 จนทำให้นางเลิ้งอาร์ตเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศ จุดเช็คอินที่ 3 เราจะพาไปตลาดนางเลิ้ง เป็นตลาดแห่งแรกในประเทศไทย นานกว่า 120 ปี ก่อตั้งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เป็นแหล่งรวมอาหารคาวและอาหารหวาน รวมถึงขนมโบราณที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะขนมหวานต้นตำรับชาววัง และจุดเช็คอินสุดท้ายของเราวันนี้นั่นก็คือ จุดเช็คอินที่ 4 ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตั้งอยู่ภายในตลาดนางเลิ้ง เป็นศาลศักดิ์สิทธิ์ที่มีผู้คนในชุมชนเนี่ยหรือเราสายมูเนี่ยจะมาขอพรสักการะในเรื่องของการงาน การเงิน และขอในเรื่องของความรัก ส่วนวิธีการเดินทางมาย่านนางเลิ้งก็ตามนี้เลย มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย